จะรวยจะจนก็ไม่พ้นเมนูนี้เลยครับ ถูกปากคนไทยมายาวนานครับ น้ำพริกตะไคร้หมูสับครับทำง่ายมีประโยชน์ กินกับผักเยอะๆนะครับ ไข่ต้มเข้าไปสักใบสองใบโอ้เด็ดครับ เริ่มเลยนะครับ ตะไคร้ซอย 50 กรัมครับ พริกแห้งประมาณ 10 เม็ดครับ หอมแดงประมาณ 5 หัวครับ กระเทียมประมาณ 5 กลีบครับ พริกจินดาแดงอีก 5 เม็ดครับ กะปิอีกประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ทุกอย่างครบแล้วนะครับ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็เริ่มปั่นได้เลยครับ ปั่นละเอียดแล้วครับ แล้วก็ตักขึ้นมาเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็พริกที่เราปั่นเนี่ยแหละครับนำลงไปผัดเลยครับ ตอนนี้ก็มีกลิ่นฉุนขึ้นไป3บ้าน8บ้านเลยครับ หอมตลบอบอวนไปหมดเลยนะครับอ่ะผัดต่อไปให้ทุกอย่างสุกให้เรียบร้อยก่อนครับ ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยครับ ผมใช้เป็นน้ำล้างเครื่องปั่นนี่แหละครับ หรือน้ำล้างครก ผัดต่ออีกเล็กน้อยครับ ตามด้วยหมูสับอีก200 กรัมครับ ใส่ลงไปผัดต่อเลยครับ ผัดให้หมูสับสุกให้หมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสชาติกันละ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผงปรุงรสอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีหนึ่งเลยครับ เจอเมนูน้ำพริกเข้าไปนะครับ เจริญอาหารแน่นอนครับมื้อนี้ ชอบผักต้มหรือผักลวกก็เตรียมกันมาเลยนะครับ ไข่ต้มไข่เจียว เหมาะทั้งนั้นเลยครับ ข้าวสวยร้อนๆต้องเข้าแล้วครับ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ ทำตามง่ายๆครับ ลองทำกันดูครับ ฝึกทำไปเรื่อยๆ ทำเก่งแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงครับ เมนูหน้าเป็นอะไรพบกันใหม่ครับ